อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ เป็นภาพกลางดึกที่ยูเครนปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ในออฟฟิศที่เงียบสนิทเลย จู่ๆ ก็มีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเปิดขึ้นมาเอง
ครับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วพอตอนเช้าพนักงานมาถึงที่ทำงานก็พบว่า เอ่อ ไม่ใช่แค่ออฟฟิศตัวเองแล้วล่ะที่เจอปัญหา
แต่คือทั้งประเทศเลยครับ ที่กำลังเจอกับสิ่งที่เรียกว่าเอ่อหายนะทางดิจิทัล
มันเป็นความโกลาหลแบบสมบูรณ์แบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วประเทศกดเงินออกมาไม่ได้เลย ปั๊มน้ำมันก็จ่ายเงินไม่ได้
โรงพยาบาลก็เข้าถึงประวัติคนไข้ไม่ได้
ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าการผ่าตัดฉุกเฉินนี่คือทำไม่ได้เลย แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือ แม้แต่ระบบตรวจวัดรังสีที่เชอร์โนบิลก็ยังล่มไปด้วย
แล้วทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการโจมตีทางไซเบอร์ที่เสียหายหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ ชื่อของมันคือ NotPetya วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า สงครามไซเบอร์ในยุคใหม่เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร และการโจมตีครั้งสำคัญต่างๆ มันเปลี่ยนโฉมหน้าของความขัดแย้งไปตลอดกาลได้ยังไง
แล้วทำไมในสนามรบนี้ถึงไม่มีปุ่มให้กดย้อนกลับครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันย้อนกลับไปไกลกว่าที่คิดนะคะ เราต้องย้อนไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ตอนนั้นผู้อำนวยการ เอ็น เอส เอ ไปดูหนังเรื่อง Sneakers
อ๋อ หนังเกี่ยวกับแฮกเกอร์
ใช่ค่ะ แล้วเขาเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา
ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่เหมือนเรื่องแต่งมาก แต่เป็นเรื่องจริงเลยนะ แรงบันดาลใจจากหนังเรื่องนั้นนะครับนำไปสู่ปฏิบัติการซ้อมรบที่ชื่อว่า Illegible Receiver เก้าสิบเจ็ด
โจทย์ของเขาคืออะไรเหรอคะ
โจทย์ก็คือให้ทีมแฮกเกอร์ของ เอ็น เอส เอ เอง ที่เรียกว่า Red Team นะครับ ลองสวมรอยเป็นศัตรู แบบว่าเป็นเกาหลีเหนือเป็นอิหร่าน แล้วพยายามเจาะเข้าระบบคอมพิวเตอร์ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ
แต่มีเงื่อนไขสำคัญด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ เงื่อนไขคือต้องใช้แค่ซอฟต์แวร์ที่หาซื้อได้ทั่วไปเท่านั้น ห้ามใช้อาวุธลับของ เอ็น เอส เอ เลย
เหมือนเป็นการทดสอบว่าถ้าศัตรูใช้ของบ้านๆ จะเจาะเราได้ไหม และผลเป็นยังไงอะคะ
ก็เจาะระบบศูนย์บัญชาการทหารแห่งชาติได้
หา ไม่ถึงครึ่งวันเหรอคะ
ครับ แล้วไม่กี่วันต่อมาก็เข้าควบคุมเครือข่ายส่วนใหญ่ของเพนตากอนได้เกือบทั้งหมดเลย
ทำไมมันง่ายขนาดนั้นล่ะคะ
เหตุผลมันน่าเหลือเชื่อมากครับ คือรหัสผ่านที่ใช้กันตอนนั้นมันอ่อนแอมากจริง ๆ อย่างเช่นคำว่า password หรือ หนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้โห
ประกอบกับใช้เทคนิคที่เรียกว่า social engineering คือโทรไปหลอกถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตรงๆ เลย
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ครั้งใหญ่ที่สุดในตอนนั้นเลยครับ มันทำให้กองทัพสหรัฐเหมือนตื่นจากฝันเลย แล้วก็ตระหนักว่าในโลกดิจิทัลเนี่ย พวกเขาเปราะบางกว่าที่คิดไว้เยอะมาก
จากแค่การซ้อมรบที่ได้แรงบันดาลใจจากหนังในปี เก้าสิบเจ็ด ผ่านไปแค่ สิบ ปี ปี สองพันเจ็ด มันกลายเป็นสงครามไซเบอร์ระหว่างรัฐจริง ๆ ได้ยังไงอะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะช่วง สิบ ปีนั้น คือยุคที่เทคโนโลยีมันระเบิดพอดีเลยครับ โลกทั้งใบเชื่อมต่อกันผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างย้ายไปอยู่บนโลกออนไลน์หมด
ประเทศต่างๆ ก็เลยเริ่มเห็นว่านี่มันไม่ใช่แค่เครื่องมือทางเศรษฐกิจแล้ว
ใช่ครับ แต่มันเป็นสมรภูมิแห่งใหม่ที่สร้างความได้เปรียบเสียเปรียบกันได้เลย ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับอินเทอร์เน็ต รัฐบาลต่างๆ ก็กำลังซุ่มสร้างกองทัพไซเบอร์ของตัวเองเงียบ
แล้วโอกาสที่จะได้ทดลองใช้จริงก็มาถึงที่เอสโตเนียในปี สองพันเจ็ด
ๆ ถูกต้องครับ กรณีของเอสโตเนียเป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกมาก ชนวนเหตุดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ คือรัฐบาลเอสโตเนียตัดสินใจจะย้ายอนุสาวรีย์ทหารสมัยโซเวียตออกจากใจกลางเมืองหลวง ซึ่งเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้รัสเซีย
แล้วใครคือคนลงมือโจมตีคะ มันชัดเจนไหมว่าเป็นรัฐบาลรัสเซีย
นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ และเป็นต้นแบบของสงครามยุคใหม่เลย คือมันมาในรูปแบบที่เรียกว่าสงครามไฮบริด
สงครามไฮบริด
ครับ หัวใจของมันคือการสร้างความสับสนทำให้ไม่แน่ใจว่ากำลังถูกโจมตีโดยรัฐ หรือกลุ่มอาชญากร หรือเป็นแค่การประท้วงของประชาชน
อ๋อ คือทำให้มันคลุมเครือเข้าไว้
ใช่ครับ รัสเซียไม่ได้ประกาศสงคราม แต่พวกเขาใช้กลุ่มเคลื่อนไหวเยาวชนที่ชื่อว่านาชีเป็นฉากหน้า ปล่อยข่าวปลอมปลุกระดม แล้วก็ระดมพลเมืองทั่วไปให้ช่วยกันโจมตีแบบ DDoS
DDoS ก็คือการที่ทุกคนเข้าไป refresh หน้าเว็บไซต์พร้อม ๆ กันจนระบบล่ม
ถูกต้องครับ เหมือนใช้คนธรรมดาเป็นทหาร โดยที่พวกเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
โห นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราเห็นภาพชัดว่าสงครามไซเบอร์มันเบลอเส้นแบ่งระหว่างทหารกับพลเรือนไปหมดแล้ว
ใช่เลยครับ มันดึงคนธรรมดาเข้ามาเป็นทั้งเหยื่อและผู้กระทำผิดโดยไม่รู้ตัว ซึ่งแนวคิดนี้จะถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเลย
แล้วผลกระทบที่เอสโตเนียเป็นยังไงบ้างคะ
เว็บไซต์รัฐบาล ธนาคารสื่อล่มทั้งหมดครับ เกิดการจลาจลรุนแรงบนท้องถนน ประเทศเป็นอัมพาตไปหลายวันเลย นี่คือบทพิสูจน์ครั้งแรกเลยว่าสงครามไซเบอร์ มันสร้างความโกลาหลในโลกจริงได้รุนแรงแค่ไหน
พอเห็นพลังทำลายล้างขนาดนั้นก็ไม่แปลกใจเลยที่ทุกประเทศจะรีบกลับไปสร้างอาวุธไซเบอร์ของตัวเองเก็บไว้บ้าง
แน่นอนครับ มันคือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันสะสมอาวุธในโลกไซเบอร์เลย โดยเฉพาะหน่วยงานอย่าง เอ็น เอส เอ ของสหรัฐ ที่มีหน่วยแฮกเกอร์ชั้นสูงที่ชื่อว่า ที เอ โอ
ที เอ โอ หรือ Tailored Access Operations
ครับ ถือว่าเป็นหน่วยที่เก่งที่สุดในโลกเลย หน่วยนี้มีหน้าที่สร้างเครื่องมือเจาะระบบที่ทรงพลังมาก ๆ และหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของพวกเขาก็คือ Eternal Blue
Eternal Blue ชื่อเหมือนอาวุธในหนังเลยค่ะ มันคืออะไรคะ
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่าย ๆ นะครับ Eternal Blue ก็เหมือนกุญแจผีดิจิทัล
กุญแจผี
ครับ มันคือโค้ดที่สามารถใช้ช่องโหว่ในระบบปฏิบัติการ Windows เพื่อไขเข้าไปควบคุมคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้ในโลกนี้ โดยที่เจ้าของไม่รู้ตัวเลย
เป็นอาวุธที่ทรงพลังมากเลยนะคะ
และอันตรายอย่างยิ่งครับ
และนี่ก็คือจุดที่เรื่องราวพลิกผัน เมื่ออาวุธลับสุดยอดชิ้นนี้ดันหลุดออกไปสู่สาธารณะ ซึ่งก็คือจุดกำเนิดของกลุ่มแฮกเกอร์ปริศนา The Shadow Brokers ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
แต่ก็ยังสงสัยว่าอาวุธระดับนี้ของหน่วยงานที่ลับสุดยอดอย่าง เอ็น เอส เอ เนี่ย มันหลุดออกมาได้ยังไงอะคะ โดนแฮกเหรอคะ
ครับ เป็นคำถามที่หลายคนก็สงสัย แต่จากข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ มันเอ่อไม่ใช่การที่ เอ็น เอส เอ ถูกแฮ็กโดยตรงจากภายนอก
อ้าว แล้วมันเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากความผิดพลาดของคนในเองครับ เรื่องราวมันเหลือเชื่อมาก คือมีพนักงานคนหนึ่งของ เอ็น เอส เอ นำเครื่องมือลับเหล่านี้ ซึ่งรวมถึง Eternal Blue กลับไปทำต่อที่บ้าน
เดี๋ยวสิคะ เอาเครื่องมือลับสุดยอดของชาติกลับไปทำที่บ้านเนี่ยนะคะ
ครับ ไม่ปกติแน่นอน แล้วก็เป็นข้อถกเถียงกันมาก แต่มันเกิดขึ้นจริง
แล้วยังไงต่อคะ
ประเด็นคือคอมพิวเตอร์ที่บ้านของพนักงานคนนั้น ดันติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสของ Kaspersky ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติรัสเซีย
โอ้โห เริ่มเห็นภาพแล้วค่ะ
ครับ พอโปรแกรมแอนตี้ไวรัสของ Kaspersky สแกนเจอไฟล์เครื่องมือเหล่านี้ มันก็มองว่าเป็นสิ่งผิดปกติ ตามกระบวนการของมัน มันก็จะส่งไฟล์ตัวอย่างกลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ Kaspersky ที่รัสเซียโดยอัตโนมัติ
แล้วหน่วยข่าวกรองของรัสเซียก็ได้ข้อมูลนี้ไป
ใช่ครับ ไม่ว่าจะด้วยความร่วมมือจาก Kaspersky หรือไม่ก็ตาม แล้วพวกเขาก็ปล่อยมันออกมา สู่โลกอินเทอร์เน็ตผ่านกลุ่ม The Shadow Brokers
โห นี่มันเหมือนพล็อตแมปของสายลับเลยนะคะ กลายเป็นว่าเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อป้องกัน กลับเป็นช่องทางให้โดนล้วงข้อมูลซะเอง แล้วพอกุญแจผีของ เอ็น เอส เอ หลุดไปอยู่ในมือของทุกคน ผลลัพธ์มันก็คงจะหายนะน่าดู
หายนะคือคำที่ถูกต้องเลยครับ และมันก็พาเราย้อนกลับมาที่เรื่อง NotPetya ที่เราเปิดประเด็นไว้ตอนต้น NotPetya ใช้ช่องโหว่ Eternal Blue ที่หลุดออกมานี่แหละ ในการแพร่กระจายตัวเองอย่างรวดเร็วไปทั่วยูเครนแล้วก็ทั่วโลก
แต่ประเด็นสำคัญคือ NotPetya ไม่ใช่ ransomware ธรรมดา
ถูกต้องครับ นั่นคือความฉลาดของมัน มันแฝงตัวมาในคราบของ ransomware เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แต่จริง ๆ แล้วมันคือ Wiper
Wiper ที่แปลว่าที่ปัดน้ำฝนเหรอคะ
ครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว คือมันไม่ได้มาเพื่อเรียกค่าไถ่ แต่มันเข้ามาเพื่อล้างหรือทำลายข้อมูลในฮาร์ดไดรฟ์ทิ้งให้เกลี้ยงอย่างเดียวเลย เงิน และเป้าหมายหลักก็คือยูเครน ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับความขัดแย้งกับรัสเซีย
กลายเป็นว่าอาวุธที่สร้างโดยสหรัฐถูกขโมยโดยรัสเซีย แล้วนำไปใช้โจมตียูเครน แต่มันไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ อาวุธชิ้นเดียวกันนี้ยังให้กำเนิดมัลแวร์เรียกค่าไถ่ที่ดังที่สุดอีกตัว ก็คือ WannaCry
ใช่ครับ WannaCry คืออีกด้านของเหรียญ มันคือหนอนคอมพิวเตอร์ที่ใช้ Eternal Blue เหมือนกัน แต่มันแพร่กระจายตัวเองไปทั่วโลกแบบไม่เลือกหน้าเลยครับ ภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง ใครที่ใช้ Windows แล้วไม่ได้อัปเดตก็จะโดนทันที
สร้างความเสียหายอย่างหนัก โดยเฉพาะกับระบบสาธารณสุขของอังกฤษหรือ เอ็น เอช เอส
ครับโรงพยาบาลหลายสิบแห่งต้องหยุดชะงัก การผ่าตัดต้องเลื่อนออกไป มันคือการเบลอเส้นแบ่งอีกครั้ง ระหว่างสงครามไซเบอร์กับอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนธรรมดาโดยตรง
แต่โชคดีที่เรื่องนี้มีฮีโร่เกิดขึ้นมา คือคุณมาร์เคสฮัตชินส์ที่ไปเจอ Kill Switch โดยบังเอิญ
เป็นเรื่องที่โชคดีในความโชคร้ายจริง ๆ ครับ และจากการสืบสวนก็พบว่าผู้สร้าง WannaCry คือกลุ่ม Lazarus ของเกาหลีเหนือ
ซึ่งมีแรงจูงใจต่างจากรัสเซียโดยสิ้นเชิง
ครับ เป้าหมายของพวกเขาคือการหาเงินทุนให้กับรัฐบาลที่ถูกคว่ำบาตรอย่างหนัก
น่าทึ่งมากค่ะ แค่อาวุธชิ้นเดียวที่หลุดออกมาก็สร้างความโกลาหลได้สองรูปแบบที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ทั้งเพื่อการทำลายล้างทางการเมือง และเพื่อการหาเงิน
มันแสดงให้เห็นว่าสมรภูมินี้มันซับซ้อนและคาดเดายากแค่ไหนครับ
ซึ่งฟังดูเหมือนว่า WannaCry กับ NotPetya ก็เสียหายมหาศาลแล้ว แต่มันยังมีการโจมตีที่เงียบกว่า แต่ร้ายกาจยิ่งกว่านั้นอีกเหรอคะ
ใช่ครับ สิ่งที่เราคุยกันมาคือการโจมตีที่ค่อนข้างโจ่งแจ้ง แต่ยุทธวิธีที่อันตรายกว่าในระยะยาว คือสิ่งที่เรียกว่า supply chain attack
การโจมตีผ่านห่วงโซ่อุปทาน มันคืออะไรคะ
แนวคิดนี้ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ ก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามบุกเข้าไปในป้อมปราการที่แข็งแกร่งโดยตรง แต่คุณแค่แฮกคนส่งขนมปังที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในป้อมนั้นทุกวันก็พอ
อ๋อ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ
ในโลกดิจิทัลก็เหมือนกันครับ แทนที่จะไปแฮกเป้าหมายใหญ่อย่างเพนตากอนโดยตรง คุณก็ไปแฮกบริษัทซอฟต์แวร์เล็ก ๆ ที่เพนตากอนไว้วางใจและใช้งานอยู่แทน
และกรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ การแฮ็กบริษัท SolarWinds
ถูกต้องครับ SolarWinds เป็นบริษัทที่สร้างซอฟต์แวร์บริหารจัดการเครือข่ายชื่อ Orion ซึ่งเป็นที่นิยมมาก ลูกค้าส่วนใหญ่คือบริษัทใหญ่ ๆ และก็หน่วยงานรัฐบาลสหรัฐแทบทุกแห่งเลยครับ ตั้งแต่ทำเนียบขาวไปจนถึงเพนตากอน
แล้วแฮกเกอร์ทำยังไงคะ
แฮกเกอร์ซึ่งเชื่อว่าเป็นหน่วยข่าวกรองของรัสเซีย ได้เจาะเข้าไปในระบบของ SolarWinds อย่างเงียบเชียบ แล้วฝังประตูหลังหรือ backdoor ไว้ในไฟล์อัปเดตของโปรแกรม Orion
หมายความว่าเมื่อลูกค้ากว่า หมื่นแปดพัน ราย ซึ่งรวมถึงหน่วยงานความมั่นคงสูงสุดของสหรัฐ กดอัปเดตซอฟต์แวร์ พวกเขาก็เท่ากับเปิดประตูต้อนรับแฮกเกอร์เข้ามาในเครือข่ายของตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือปฏิบัติการจารกรรมข้อมูลที่แนบเนียนและอดทนรอคอยอย่างมาก มันทำให้เครือข่ายของรัฐบาลสหรัฐทั้งหมด ถูกเจาะระบบเป็นเวลานานเกือบปี กว่าจะถูกค้นพบ
โห แล้วใครเป็นคนค้นพบเหรอคะ
ค้นพบโดยบังเอิญ โดยบริษัทความปลอดภัยเอกชนที่ชื่อ FireEye ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเหยื่อเหมือนกัน แล้วถ้าเราย้อนกลับไปดู NotPetya นะครับ จริง ๆ แล้วมันก็ใช้วิธี supply chain attack ที่คล้ายกันนี่แหละ โดยแพร่กระจายผ่านการอัปเดตของซอฟต์แวร์บัญชี MEDOC ที่บริษัทแทบทุกแห่งในยูเครนต้องใช้
แสดงว่าการโจมตีห่วงโซ่อุปทานกลายเป็นยุทธวิธีหลักในสงครามไซเบอร์ไปแล้ว
ใช่ครับ เพราะมันมีประสิทธิภาพสูงมากและตรวจจับได้ยากอย่างยิ่ง
โอเคค่ะ เราเดินทางกันมาไกลมากจริง ๆ จากการซ้อมรบในยุค เก้าสิบ สู่สงครามไฮบริดที่เอสโตเนีย ไปจนถึงหายนะทั่วโลกที่เกิดจากอาวุธไซเบอร์ของรัฐที่หลุดออกมา และปิดท้ายด้วยการจารกรรมข้อมูลที่แนบเนียนผ่านจุดอ่อนของห่วงโซ่อุปทาน แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรสำหรับโลกของเราในปัจจุบันคะ
ผมคิดว่าบทสรุปที่สำคัญที่สุดคือ เส้นแบ่งต่างๆ ในสงครามไซเบอร์ มันเลือนลางจนแทบจะไม่มีอยู่จริงแล้วครับ
เส้นแบ่งระหว่างรัฐกับคนที่ไม่ใช่รัฐ
ครับ หรือระหว่างสงครามที่หวังผลทางการเมืองกับอาชญากรรมที่หวังผลทางการเงิน และที่สำคัญที่สุดคือ เส้นแบ่งระหว่างโลกดิจิทัลกับโลกกายภาพมันได้หายไปแล้ว การโจมตีในโลกไซเบอร์สร้างผลกระทบที่จับต้องได้ในโลกแห่งความจริงเสมอ
ตั้งแต่การจราจรติดขัดเพราะระบบควบคุมสัญญาณไฟล่ม
ไปจนเป็นการที่คนป่วยไม่ได้รับการรักษาเพราะโรงพยาบาลโดนแฮ็ก ถูกต้องครับ โลกที่เชื่อมต่อถึงกันคือจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราในการพัฒนา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้สร้างจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดขึ้นมาด้วยเช่นกัน
ทุกอย่างที่เชื่อมต่อกันได้ ก็สามารถถูกโจมตีได้
นี่คือความจริงที่เราต้องอยู่กับมันในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
อยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อมูลที่น่าสนใจและน่าขนลุกชิ้นหนึ่งค่ะ ในรายงานสรุปผลการซ้อมรบ Eligible Receiver เก้าสิบเจ็ด ที่เราคุยกันตอนต้นสุดเลยนะคะ มีการบันทึกไว้ว่า ขณะที่ทีมแฮกเกอร์ของ เอ็น เอส เอ กำลังเจาะระบบของกองทัพสหรัฐ พวกเขาได้พบกับผู้บุกรุกตัวจริงที่แฝงตัวอยู่ในเครือข่ายอยู่ก่อนแล้ว
โอ้โห
ซึ่งหนึ่งในนั้นมาจากประเทศพันธมิตรของสหรัฐเอง คำถามที่เราต้องทิ้งไว้ให้คิดก็คือ ในสงครามที่มองไม่เห็น ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานี้ มีใครบ้างที่เข้ามาอยู่ในเครือข่ายของเราแล้ว และพวกเขากำลังรออะไรอยู่